Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมเทคนิคดีๆจากพี่กบไม้น้ำนะคะ ในการเลี้ยงบอนสีนะคะ ว่ามีการเลี้ยงยังไง วัสดุปลูกยังไงนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ยังไงค่ะ ไปฟังพี่กบได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือร้านพี่กบนะคะ อยู่ที่ตลาดไม้ดอกไม้ประดับโคกโกดนะคะ จะอยู่ซอยซอยแรกเลยนะคะ ท้ายซอย ที่ร้านก็ส่วนมากจะมีไม้ที่ขายประจำก็คือ บอนสีนะคะ บอนสีจะมีหลากหลายชนิดนะคะ คือคือเอ่อแต่ตัวเนี้ยจะมีที่มาแนะนำลูกค้าที่ว่า บางคนลักษณะเขาอ่ะจะ เอ่อดูลักษณะมันจะคล้ายๆกัน ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือหงสุวรรณ แล้วก็อันนี้หงเหินนะคะ คือความแตกต่างของเขา อันนี้จะเทียบให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นหงสุวรรณเนี่ย พื้นเขาจะขาวแล้วจุดเขาจะแดงนะคะ คือสองตัวนี้ลักษณะใบเวลาโตน่ะจะไม่มีความต่างกันมากต่างกันตรง อันนี้หงเหินเนี่ยคือ พื้นพื้นเขาจะมีเขียวมากกว่า แต่จุดเขาจะแดงใหญ่นะคะ แล้วใบเขาจะ หยิกมากกว่า ซึ่งบอนสีสองตัวนี้ลูกค้าเขาส่วนมากเขาจะจำผิด ระหว่างหงสุวรรณกับหงเหินนะคะ สองสองตัวนี้ ที่ที่จะแนะนำลักษณะวิธีการดูให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ เรื่องการดูแลบอนสีนะคะ ก็ทางร้านก็จะมีเทคนิคที่แนะนำลูกค้าไปก็คือ ดินการการใช้ดินนะคะ บอนสีเขาจะชอบดินที่มีใบไม้เยอะๆ พวก ดินใบก้ามปู ดินขุยไผ่นะคะ แล้วก็ ดินที่มีส่วนผสมของใบมะขาม แล้วก็ถ้าเราไม่มีใบมะขามก็ใช้ มะนาวที่เราใช้ทำอาหารแล้วก็ได้ ฝังลงไปในดินนะคะ เพื่อจะ เพื่อที่จะทำให้สีเขาสดสดใสแจ่ม มากขึ้นไปอีก แล้วก็แสง แสงในการเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณแสงสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่บอนสีเขาจะชอบ แล้วการเลี้ยงที่ถูกต้องคือ เอ่อถ้าเราไปเลี้ยงที่บ้านจะต้องมีจานรองหล่อน้ำไว้นะคะ น้ำนี่ไม่ไม่ต้องใส่เยอะก็คือประมาณสัก หนึ่งข้อนิ้วอ่ะ ถ้าจานรองนี่เราเราก็เติมน้ำไปเลย แล้วก็รดน้ำปกติ เขาจะดูดซึมสารอาหารจาก ทางราก ดินเขาจะต้องโปร่งนะคะ ดินบอนสีเนี่ยจะต้องโปร่ง เพื่อที่รากเขาจะหาอาหารได้เยอะขึ้น บอนสีเราก็จะสวยขึ้น แล้วก็จะโตใบใหญ่ ถ้าเราเลี้ยงไปแรกๆอาจจะต้นเล็กนิดนึง พอเลี้ยงไปสักระยะเขาจะมีใบเยอะเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ แล้วทีนี้ก็จะมี เอ่อถ้าจะใช้ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยออสโมโคสเพิ่มขึ้นมาด้วยช่วยด้วยก็ได้ค่ะ ทำให้เขาสวย
กบคะเอ่อแล้ววิธีการขยายพันธุ์นะคะพี่กบ มีกี่แบบบ้างคะขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์ก็จะมีแยกหน่อนะคะ เวลาเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งจะมีหน่อขึ้นมา อันนั้นเราสามารถ เอ่อสะกิดเขาออกมา เอ่อแยกไปปลูกได้เลย แล้วก็วิธีที่สองก็คือบอนสีเขาจะมีหัว หัวของเขาเนี่ยเราสามารถเอาไปผ่าเป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็เอาเอาไปไปวาง ที่ที่ดินที่ละเอียดหน่อย แล้วเราก็สามารถ ให้ปลูกให้มันเป็นต้นขึ้นมาได้ มันจะค่อยๆแทงหน่อขึ้นมา แต่ว่าใช้ระยะเวลาสัก ประมาณบางตัวอาจจะสองอาทิตย์นะคะ ถ้าถ้าตัว ธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ก็จะขึ้นละ แต่ถ้าตัวที่ เอ่ออย่างพวกชายชลเนี่ย อาจจะขึ้นช้าหน่อย ก็ก็จะขึ้นไม่หมดทุกชิ้นก็ได้ค่ะ
ขอให้พี่กบเอ่อ ช่วยแนะนำบอนสีสำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงง่ายๆปลูกง่ายๆบ้างค่ะ
ได้ค่ะ บอนสีที่ตัวที่เลี้ยงง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นอ่า นี้เลยค่ะ อิเหนาค่ะ อิเหนา
โอเคค่ะ
ตัวนี้จะเลี้ยงง่ายแล้วก็ให้หน่อเก่งนะคะ แต่ก็เก่งด้วย
ก็คือมันก็อยู่กับแดดก็ได้ ก็สีดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า ค่ะ อ่าตัวนี้ทางที่ดีก็คือสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบอย่างที่พี่กบบอกเนาะ
ค่ะ แล้วบอนบอนถ้าแสงเขาพอดีนะก้านเขาจะไม่ยาวนะคะ
อ๋อ
แต่แต่ถ้าอยู่อยู่ร่มนะก้านเขาจะยาวมาก เราต้องใช้ไม้ดาม ค่ะต้องใช้ไม้ดาม
อ๋อ ถ้าถ้าสมมติมันสูงยาวไปแล้วแก้ได้ไหม
ถ้าสูงยาวไปแล้วแก้ได้ก็คือถ้า
ตัดให้เลี้ยงใหม่เหรอ
ตัดทิ้งก็ได้ถ้าใบเขาไม่สวยแล้ว แต่ถ้าเราเรายังเห็นคงเห็นใบเขาสวยอยู่เงี้ย เราก็ใช้ไม้ดาม
อืม
ช่วยได้
อืม
เวลาลมพัดเขาจะไม่ไม่
ไม่โยกอ๋อ
ค่ะไม่โยกค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่กบมากนะคะสำหรับทริคเทคนิคดีๆของบอนสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ